Power Amp คลาส AB แล้วก็คลาส D นะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับในเรื่องของคลาส AB นะครับผมเราดูข้อดีของมันเลยก็คือ1ละคุณภาพเสียงดีนะครับรายละเอียดครบนะครับให้โทนเสียงเป็นธรรมชาตินะครับผมเหมาะกับงานฟังเพลงนะครับแบบคุณภาพสูงนะครับพวกงานไฮไฟนะครับผมงานฟังแบบเอารายละเอียดเลยนะครับคลาส AB จะทำได้ดีนะครับผมตัวนี้ถ้าใครเป็นสาวกคลาส AB นี่จะรู้ดีเลยนะครับ character โทนเสียงนะครับดีมากนะครับผมสำหรับตัวคลาส AB นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลาส D ฝั่งนี้ยกตัวอย่างมาเลยอย่างเช่นของตัว FA รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมเสียงดีนะครับผมตัวนี้ขอบอกเลยว่าแจ่มๆเลยนะครับสำหรับตัว FA นะครับผมซึ่งข้อดีนะครับตัวนี้กินไฟน้อยนะครับผมน้ำหนักเบาขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็กำลังวัตต์สูงนะครับเมื่อเทียบกับขนาดนะครับผมตัวนี้ก็เหมาะกับงานเครื่องเสียงกลางแจ้งคอนเสิร์ตนะครับงานคาราโอเกะที่ชอบแบบดุดันนะครับผมก็เน้นเป็นคลาส D เลยนะครับผมตัวนี้แรงนะครับผมตัวนี้ก็ความร้อนน้อยนะครับไม่ต้องใส่ sink ขนาดใหญ่นะครับผม FA นี่รับประกันเลยครับเสียงดีนะครับผมตัวนี้ดุดันนะครับผมก็โดยภาพรวมแล้วนะครับตัวคลาส AB นี่ก็ให้คุณภาพเสียงนะครับรายละเอียดนะครับ ฟังแบบสไตล์คลาส AB นี่ก็จำๆเลยนะครับผมสำหรับของคลาส D นะครับก็เน้นประสิทธิภาพแล้วก็กำลังวัตต์สูงนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้งานยังไงนะครับผมก็เลือกใช้งานให้เหมาะสมก็แล้วกันนะครับผมก็ลองเลือกใช้งานดูนะครับผมโอเคครับชอบตัวไหนก็สั่งซื้อตัวนั้นครับผมสวัสดีครับ